โดนแล้ว ได้แล้ว สวัสดีนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับโอมจากช่อง olm mylike fishing นะฮะ นะครับวันนี้ผมก็มาตกปลาแถวบ้านแพ้วนะครับก็อากาศดีครับไม่เย็นเหมือนคลิปก่อนนะครับที่ผมมาตกนะฮะก็รอให้อากาศเย็นก่อนนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วไปพบกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้เพื่อนๆนานาได้รับชมกันบ้างหรือเปล่านะครับไปเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ อ่าก่อนที่ไปชม การตกปลาของผมนะครับก็อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น daiwa blazon นะครับ weight ห้าขีดสิบสองครับจับคู่กับ alphas air ที ดับเบิลยู นะครับ ส่วนสาย พี อี นะครับวันนี้ผมใช้แค่ก็เหมือนเดิมครับก็ ศูนย์จุดแปด นะครับเอ่อแต่ช็อคเนี่ยอันนี้ผมใช้ ยี่สิบ ปอนด์นะครับ ล็อก line stopper ไว้ด้วยนะครับตะกั่วเนี่ยนี้ใช้อยู่ สองจุดห้า กรัมนะครับวันนี้นะครับตะเบ็ดนะครับเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับส่วนเหยื่อก็เป็น เอ่อเหยื่อหนอนยางทั่วไปนะครับที่ใช้อยู่ประจำประจำนะครับถ้าไงก็มาลองรับชมดูนะครับว่าจะมีผลงานให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมกันบ้างหรือเปล่านะครับไปเชิญรับชมกันได้เลยฮะ ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับการตกปลาทุกครั้งนะครับเราต้องเช็คอุปกรณ์เราก่อนนะครับ เช็คบงเช็คเบรกนะครับ นะครับก่อนจะตีนะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาผมตกปลาแล้วผมมักจะลืมนะฮะลืมหลักๆเลยคือการปิดเบรกนะฮะ วัดทีนี้ลูดเลยฮะ ได้แล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยนะครับตัวมันเล็ก โดนแล้ว โอ้โหดีนะไอ้เหี้ยเปิดเบรกหวานเลย <laughs> เลี้ยงวัดโดนกระสง อืม ไอ้เหี้ยวัด ดีนะปิดเบรกเปิดเบรกแบบหวานเลยอ่ะไม่ได้ปิดสตาร์แลกอ่ะ เนี่ย ส่งน้อยตัวนี้ปล่อยนะ ได้แล้ว น้าเบนได้แล้ว
นั่นเหรอโอ้โหไซส์ใหญ่ด้วยนะโอ โอ้ยไซส์ใหญ่เลยอะ
อืม
มาแล้ว
น่าจะไซส์สี่ขีดได้นะ
สี่ห้าขีดเลยเนี่ยดูตัวดิ
อืม
ไซส์ใหญ่เลยแหละ
เห็นแล้ว
นี่ครับ อืมปลาคลองวันนี้ได้กันทุกคนมากันทุกคนนะฮะ
แม่งกัดแล้วลากเข้ากลางคลองวืดเลย
โหตัวใหญ่อยู่นะ
โดนแล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง เอาใต้พุ่มก่อนนะ <laughs> สวย แต่ยังไม่สุด สวย สวย
โอ้ โอ้
เอาปะวะ ปล่อยนะ เนี่ย ปล่อยป่ะ เจ็บปะ ไอตัวเนี้ย เฮ้ยไอเหี้ยต่อไม้ ลมแม่งพัด ลมมันพัด เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยเหยื่อกู อืมได้แล้ว แล้วพรได้แล้วนะ ได้มาอีกตัวแล้วตัวเท่ากันเลย ได้อีกตัวเออ เนี่ย ตัวเดิมตัวเดิม นี่มันลากมันนี่ก็ปึ๊บกลางเขาปึ๊บ หางขาดเลยสัตว์เหยื่อ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปตกปลาในวันนี้นะครับที่คลองบางระกำนะครับเอ่อปลาวันนี้ก็ก็พอใช้ได้ครับผมก็พอได้อยู่นะฮะก็ไม่ถึงกับตัวใหญ่ก็เป็นแบบไซส์ปลาเกลือนะครับแต่ถ้าผลงานรวมกันทั้งทีมนะครับที่มากันน้ำพลเอ่อน้าเบ้นแล้วก็น้าใบ้ครับรวมกันก็ได้หลายตัวกันอยู่นะครับถ้ายังไงฝากเพื่อนๆน้าๆนะครับที่เข้ามาเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ